เบลล่างานเข้าถูกวิจารณ์เดือด จนชื่อติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ดูเหมือนว่าจะงานเข้าซะแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี หลังจากที่ในโลกทวิตเตอร์ต่างมีการพูดถึงละครให้รักพิพากษาที่เธอกำลังแสดงอยู่ แต่จู่ๆกลับมีดราม่าเกิดจนเฮชแท็กเบลล่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ซะอย่างนั้น ทั้งนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่านึกว่ามา call out ที่ไหนได้ฮ่อเฮชแท็กเบลล่าราณี บ่ได้เลยหยุดอวยจ้าล้นไปหมดเฮชแท็กเบลล่าราณี ถึงแม้จะสวยแพงแค่ไหนแต่ถ้าไม่ call out ก็บูดบูดบูดเบลล่าราณี ไม่สนับสนุนจ้าเฮชแท็กเบลล่าราณีและอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีภาพที่สาวเบลล่านั้นเคยโพสต์คู่กับคณะนายกรัฐมนตรีตั้งแต่สมัยละครเรื่องบุพเพสันนิวาสกะเมล หางดังมาพูดถึงด้วย